สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็ผม NONZA Gaming ครับ วันนี้เราจะมาเล่น Doors Floor 2 นะครับ ตอนนี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่น Doors นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยครับไปโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มไปที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็ต้องหาฟิวส์ก่อนเลย ผมก็ซื้อเนี่ยครับกระเป๋าเก็บพลาสเตอร์นี่เจอหนึ่งอันพลาสเตอร์ <laughs> พลาสเตอร์นะไม่ใช่ฟิวส์นี่เจอละฟิวส์ของแท้ขาดอีกหนึ่งอันครับทุกคนเฮ้ยมีกล่องนี้อยู่พลาสเตอร์พลาสเตอร์ก็เยอะๆครับทุกคน เงิน5 บาท เดี๋ยวผมจะไปเร็วเลยนะครับ เพื่อที่จะไม่ทำให้ทุกคนเสียเวลานะครับ เราเลยต้องรีบหาหน่อยเผลอกดเข้าตู้พยายามไปกดเข้าตู้ซ้ำนะครับเพราะตัวสีแดงมันจะเตะเราจากตู้ได้ โอเค <coughs> แล้วก็ใส่ฟิวเลยครับสองอันไปโยกคนโยกอ๋อยังไม่ได้ใส่โอเคโยกละโอเคไปกันต่อตอนนี้ผมก็ลองไปเล่นแล้วนะครับสักสองสามรอบนะผมก็เล่นเป็นอยู่สักนิดนะครับโอเคปะ101โยกแล้วก็ไปเลยไปสิเร่งเครื่องหน่อยเรียบร้อยฮะไปกันต่อเจอทองครับทุกคน103มีสกีไหมครับผมไม่ได้เปิดเสียงนะครับเราจะไม่ได้ยินเสียงสกีนี่ไงนี่ไงผมขออนุญาตเปิดเสียงครับทุกคน แต่ผมไม่ได้ยินเสียงสกีนะครับ ก็ขออนุญาตเปิดเสียงสักคลิปหนึ่งแล้วกันนะ คงจะไม่ลิขสิทธิ์หรอกมั้ง เราต้องหาฟิวส์ก่อนครับทุกคน ผมยังไม่ได้มองเลยว่าผมต้องหาฟิวส์ก่อนสามโอ้โห มันต้องมีห้องที่มันมีตู้ด้วย ไม่ขึ้นไปแล้วกัน ตรงนี้เลยไม่เจอสักอะไรครับทุกคน โล่ง โล่ง เฮ้ยอันนี้ไม่โล่ง โอ้โห ไม่มีเลย เดี๋ยวมันอยู่ไหนหมดครับทุกคนเนี่ย ว่าผมหาไม่เจอแล้ว โอ้โห มีห้องอื่นแล้วก็เนี่ยห้องนี้ จัง เจอแล้วสอง โอเค โอ้โหวิญญาณอาฆาตอะไร มอนสเตอร์ ครบละ โอเค ใส่ฟิว ก็ดึงคันโยกครับทุกคน อ่ะให้เวลาไปกันต่อแล้ว ไม่มีอะไร 107หาฟิวไม่เอาเลยขี้เกียจหา โอเคผมว่าใช่ ผมใช่ สีนี้ตัวชมพูครับทุกคนเฮ้ย หาฟิวสองอัน โอ้โหแล้วฟิวมันจะอยู่ไหนครับทุกคนผมก็เกลียดการหาฟิวจริงๆหาไม่หากุญแจก็มาหาฟิวต่อเยี่ยมจริง เฮ้ย ไม่มีเลยเหรอ นี่ไง นี่ครบละ โอเคทุกคนไปใส่กัน ใส่เรียบร้อย ไปกันต่อ เราต้องมาห้อง109เลย 110 111 ใกล้เจอ Figure ครับทุกคน เออเดี๋ยว 102 113โอ้มา มาหมดเข้าเลย ทำไมเดี๋ยวมันได้อีก เอาเท่าไหร่ครับทุกคน 115 123โอ้สองเลย เจอครับคนจำไม่ได้ ไม่ใช่เกมนี้ครับ ตอนนี้ก็ หาห้องกันนะ115นี่แหละ ตอนนี้เราหาห้องไม่เจอครับทุกคน ไม่เจอห้องไหนอ่ะ โอ้ย เอ้ยแต่รับมา ผมก็เคยเจอห้องแบบนี้นะ แต่รับมาก็เปิดประตูให้ดิ คือรับมามันก็ต้องเปิดประตูให้นะครับทุกคน ไปลงเลยครับ เราลงกันนะครับ ไหนว่าทางลง ไม่ใช่ ประตูต้องเป็นประตูที่ นี่ไง 114 115ครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนเจอ Figure เลยอ่ะ โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ตายไปที่เรียบร้อยครับ ผมเพิ่งรู้นะครับว่า Doors Floor 2 มันมีที่ดำน้ำด้วย โอเค คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะครับ ถ้าอยากเล่นต่อก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้ย ปิดทีไม่ได้ <laughs>